ส่งพลัง
<laughs> เอาคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากเตือนเพราะว่าหน้าฝนนะเนาะ
อืม
ฝนมาทีไรงูโผล่ทุกที
โอ้โฮ
แล้ว
โผล่แล้ว
โผล่ได้โผล่อยู่ตรงนั้น
<chuckles> โผล่แล้วไงข่าวนี้โผล่มาอีกแล้ว
ตกใจทุกทีเลยอ้าวคืออย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยงูมันบุกมากินไก่
อืมอีกแล้ว
อืม
ก็ต้องไปจับสิครับขาประจำจริงๆเจ้างูเหลือมบุกเข้าไปในเล้าไก่ของเจ้าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านห้วยใหญ่ใต้หมู่หกตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาโคราชนั่นแหละดูดูให้ดี มันมันบวมๆป่องๆมันไม่ได้อัดลมเข้าไปนะ
เฮ้ยมันเป่งอีกแล้ว ค่ะพุงป่อง
อย่างงี้
แต่มันอัดไก่เข้าไปครับ
เฮ้ย
โอ้โห
กี่ตัวล่ะคุณ
เขาบอกว่าอัดเข้าไปเนี่ยน่าจะสักสองตัว
อืม
ก็ทำให้มันมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักสิบกิโลกรัมกว่าๆสิบกว่าๆกิโลกรัมนั่นแหละผมว่านะแล้วความยาวมันสักเท่าไหร่
ค่ะ
สองถึงสาม เมตร ก็พอสมควรเจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้ความชำนาญทำการจับงูภายในเวลาไม่นานเขาชำนาญอยู่แล้วนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็พาพี่เหลือมเนี่ยใส่กระสอบเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปพี่กู้ภัยก็ฝากเตือนไงช่วงนี้เนี่ยต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับก็ให้จัดเก็บอุปกรณ์ข้าวของภายในบ้านให้เป็นระเบียบส่วนบ้านหลังไหนอยู่ติดกับป่าหรือว่ามีต้นมงต้นไม้ก็ให้ตัดถางให้มันโล่งๆหน่อยอย่าปล่อยให้ขึ้นรกมากเพราะมันจะกลายเป็นแหล่งหลบอาศัยของสัตว์มีพิษนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อเหรอ ค่ะ อืม